ไม้อัดฟิล์มดำไส้เต็ม
ไม้อัดไส้เต็ม คืออะไร เป็นอย่างไร ทำไมเวลาช่างที่ใช้งานไม้อัดฟิล์มดำ ถึงต้องถามว่าเป็นไม้อัดไส้ต่อหรือไส้เต็ม วันนี้เรามีคำตอบครับ หนึ่ง ลักษณะ ไส้ไม้อัดฟิล์มดำไส้เต็ม คือแผ่นไม้อัดที่เป็นแผ่นเต็ม อัดสลับชั้นพ่นด้วยกาว เวลาตัดออกมาไส้ค่อนข้างจะแน่น กว่าไม้อัดไส้ต่อ น้ำหนักจะหนักกว่า ไม่โปร่ง ไม้เต็ม สอง ขนาด ขนาดความหนา มีตั้งแต่ สิบมิลลิเมตร สิบห้ามิลลิเมตร ยี่สิบมิลลิเมตร เกรดก็จะมีเกรดธรรมดาจนถึงเกรด พลัส สาม คุณภาพ ในด้านคุณภาพ คุณภาพของไม้อัดฟิล์มดำไส้เต็มจะดีที่สุด เมื่อเทียบกับไม้อัดไส้ต่อ และใช้ได้รอบนานที่สุด สามารถใช้กับตึกสูงเกิน สิบ ชั้นขึ้นไปได้ สี่ ราคา ราคาไม้อัดฟิล์มดำไส้เต็ม จะราคาแพงกว่าไม้อัดฟิล์มดำไส้ต่อ
สอบถามเพิ่มเติมเกี่ยวกับไม้อัดฟิล์มดำ แอดไลน์นี้ค่ะ